ฝั่งนี้มีไหมฮะ มีไหมอ่ะ ฝั่งนี้นิ่งมาก ไปไปไป แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งามอ่ะ ก็เลยแกบอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม เพียงเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางเราเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหามา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้อาจจะได้ยินเสียงใจบอกว่าเด้งมา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจเฮ้ย ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปอาใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ใจคงขาดอยู่หากเธอโดนซิวพอมีมือดีจะไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไรเอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนแลกดีมาก เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบมาแล้วมาแล้ว แต่เบอร์นี้อาจจะได้ยินเสียงใจบอกว่าเด้งมา ฉันกำลังเข้าสู่ออกมาสิคะคุณเพื่อน หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปอาใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ขอเสียงเชียร์สีเขียวสีเขียว ขอเสียงเชียร์สีส้มสีส้ม และให้เขาปะทะกันได้ดวลเลยฮะเต้นดวลเลยฮะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้อาจจะได้ยินเสียงใจบอกว่ามา ฉันกำลังเข้าสู่บริก การรับฝากสีเขียวเราบอกแล้วสีเขียว ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปเอาใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้ามา ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ยอีกนิดเดียวจะจบเพลงแล้วค่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้อาจจะได้ยินเสียงใจบอกว่าเด้งหน่อยเด้งหน่อย ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวเอาเสื้อคืนแล้วเอาเสื้อคืนแล้ว ใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้ามา ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ย ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยแข็งแรงมากปีนี้ครบยี่สิบห้ายังคะเนี่ย ไหนคะไหนคะนั่งคุยกับลูกหน่อย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคุณมาเอาตรงนี้เอาตรงนี้ เท่จังเลยอ่ะ คุณเพื่อน น่ารักมากชื่ออะไรคะเนี่ย ป้าแหม่มนะขอเสียงปรบมือให้ป้าแหม่มหน่อย แล้วน่ารักมากเลยขอเสียงปรบมือให้มิกกี้เมาส์ด้วย ขอบคุณนะคะ น่ารักมากใครปล่อยใครใครปล่อยงูเห่าเสียงดังฟอดแฟดฟอดแฟดมาก อ๋อป้าแหม่มเหรอคะ แหม่มไว้แข็งแรงมากอะแข็งแรงมากนี่ถ้าไม่ได้ตาทาตาสีฟ้าจะแข็งแรงอย่างนี้ไหมคะเนี่ย อะไรนะ
เพิ่งสามสิบเจ็ดค่ะ
รุ่นเดียวกันเลย
สามสิบเจ็ดยังแจ๋ว
สามสิบเจ็ดยังแจ๋วนะงั้นเดี๋ยวเป๊กร้องอีกสองร้อยเพลงช่วยกันเต้นด้วยนะคะ ได้เลยได้เลยมิกกี้เมาส์บอกได้เลยได้เลย ป้าป้าไม่เรียกป้าดีกว่าใครเขาเรียกไม่ถ้าไม่เรียกป้า
ยายแล้วค่ะ
ยายแล้วเหรอคะยายแมมเป็นคนเปรี้ยวจังเลยอ่ะบอกหน่อยว่าให้ให้คติสอนใจหน่อยได้ไหมคะยุคนี้ความเครียดเยอะคนเครียดเยอะบางทีเครียดมากหวังมากอยากรวยแล้วไม่มีความสุขวันนี้หวยกินอีก เจ็บหลายคนเลยอะไอแรงมากอะไอแรงมากอะนะคะทำยังไงให้มีความสุขได้อย่างไงแหม่ม
หัวเราะ
มันฟรีด้วยนะแต่มันก็ยากนะบางทีนะฟรีอะลองไหมหัวเราะให้ฟังสักที นี่เสียงแห่งความสุขจริง ๆ หรือเปล่าคะเนี่ย
นั่นแหละ
อะไรนะคะ
แกล้ง
เอาเนาะมันก็ถ้าเราหลอกจิตวิญญาณเราได้เราก็มีความสุขไหนเรามาลองกันหน่อยไหมฮะทำอย่างยายแหม่มบอกอยู่ดีๆแล้วก็หัวเราะไม่มีเหตุผลลองได้ไหมคะ หนึ่งสองสาม <laughs> เออมันก็ดีเหมือนกันนะคะ มันก็ดีเหมือนกันนะคะ เออสนุกพี่กี้เมาไม่หัวเราะสักหน่อยเหรอลูก เออ
มาไม่ทัน
เกือบเดียวนานไม่ทันเหรอ มันไกล หาอะไรนะ
ขายมัวแต่ขายสาโทอยู่
นี่ขายสาโทเหรอ เราจะได้ขายเหรอเหมือนเรากินหมดแล้วนะบางที งั้นอีกสักอีกสักเพลงไหมคะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้า
อร่อยไหมคะสาโทร้านเราอร่อยไหมคะ
โคตรอร่อยเลยค่ะ
อยากชิมจริงๆเลยอะร้านอยู่ตรงไหนคะเนี่ยร้านอยู่ตรงไหน
พี พี สามสิบเก้าค่ะ
พี พี สามสิบเก้าชื่อว่าร้านอะไรคะ
เอ่อ
เป็นเพราะสาโทแหละมันดีนะ
เกือบแล้วเฮฮาสาโทค่ะ
เฮฮาสาโทนะแวะไปอุดหนุนได้สุราไทยนะคะน่ารักมากเอาอย่างนี้เรายังไม่หมดเพียงแต่เท่านี้จริงๆแล้วเวลาหมดแล้วแต่เป๊กรู้สึกว่าอุ๊ยขอบคุณขอบคุณยายแหม่มด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนไม่หนีเลยอ่ะเขามีศิลปินอื่นรอปะคะหรือไง มีปะไม่มีแล้วเหรออันนี้คือดูเป็กกี้แล้วไม่กลับบ้านเหรอคะ เหรอ อ๋อรอรถหายติดก่อนอ๋อโอเคโอเคเราก็นึกว่ารักเรางา งั้นอีกสักหนึ่งเซตไหมล่ะคะ ได้ไหมแต่ว่ามีข้อแม้ข้อหนึ่งเมื่อกี้เนี้ยเราออกมาร้องเพลงเร็วใช่ไหมคะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนร้องสนุกกันอยู่เฉพาะบนเวทีอ่ะทีนี้อยากกระจายความสุขไปให้ถึงข้างล่างด้วย สนุกด้วยกันได้ไหมคะถ้าจะสนุกด้วยกันเนี่ยขอดูมือสองมือก่อน ไหนลองชูขึ้นมาก่อน ชูขึ้นมานะคะแล้วทำตามพวกแดนเซอร์นะคะทำตามน้องๆเลยนะคะนี่นะคะไอ้เขียวไอ้แดงไอ้ส้มนี่นะคะตามตามพวกนี้เลยนะคะไหนชูสองมือค่ะ ชัดชาดาดา ชัดชาชาดาดา ชัดชาดาดาชัดชาชาดาดา ชัดชาดาดาชัดชาชาดาดา ชัดชาดาดาชัดชาชาดาดามา สนุกไปด้วยกันค่ะ ชัดชาดาดาชัดชาชาดาดา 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 ชัดชาดาดาชัดชาชาดาดาติดใจเธอจนได้อะติดใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบอะยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไห คนดี บางทีก็ไม่ใช่อะบางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีจะเดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดอะไร อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เกินตลอดถ้าเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงขอดูมือค่ะ ชัดชาดาดาชัดชาดาดา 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 ชัดชาดาดาชัดชาดาดาก็คนมันใจง่ายอะก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเลยฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป Come on อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไงจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เกินตลอดถ้าเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงขอดูค่ะมา ชัดชาดาดาชัดชาดาดา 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 ชัดชาดาดาชัดชาดาดามา คุณคุณขา ขอดูผ้าเช็ดหน้าของคุณหน่อยได้ไหมคะ จะเธอเมื่อไรเราใจมันวิว เด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอก็แบบพอใช้ แต่ว่าหัวใจเธอฉันเปี่ยมล้น อยากให้เธอเห็นผ้าเช็ดหน้าที่ทิ้งเอาไว้รอจนหัวใจเวียนวน แล้วก็ไม่กล้าจริงๆอะไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊งช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไปมา ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉัน ทำมันตก ตกลงพร้อมหัวใจ ไม่พูดไม่จาทำทางอึมครึม ยิ่งเธอซึมซึมฉันยิ่งซับซ้อน อยากให้เธอให้ภาชนะที่ทิ้งเอาไว้รอจนหัวใจเวียนวน แล้วก็ไม่กล้าจริงๆอะไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊งช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อม หัวใจ ขอดูมือทุกคนหน่อยค่ะมา ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยเหรอ ก็แค่พูดพูดว่ายังรักกันมาก รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง Hey รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ Come on รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอาอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยอย่างนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ น้องๆอย่าตีกันค่ะ อ๋อหาวเหรอคะเนี่ย มันวูบวาบเมื่อเธอบอกคำนั้น มันซาบซ่านเมื่อได้ยินทุกที มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน จะพูดง่ายพูดให้ฟังอีกสักทีมา รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริงเฮ้ รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจมา รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยอย่างนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ ชาดาชาดาดีดาดีดาชา ทุกคนคะ ทุกคนยังโอเคกันอยู่หรือเปล่า ขอ ดูมือหน่อยโอเคหรือเปล่าโอเคหรือเปล่า โอเคโอเคหรือเปล่า มาค่ะไปด้วยกันส่งท้ายด้วยเพลงนี้มา Oh yeah Oh yeah โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายค่ะเธอมาเลี้ยวแลไหนเอาไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาฉันเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญทุกท่านออกมาโอเคด้วยกันมา โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจริงเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาที่อยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาฉันเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญงาน OTOP ทุกท่านมามาโอเคไปด้วยกันโอเค เจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจริงเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาแค่อยากเจอ โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจริงเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาแค่อยากเจอ เจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจริงเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาแค่อยากเจอ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ